สวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนรายการของเราได้เพียงกดถูกใจ กดติดตาม หรือกดแชร์ช่องหรือคลิปของเรานะครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมสนองในโครงการพระราชดำริ วันนี้รายการ zootuber จะพาไปพูดคุยกันถึงโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่สวนสัตว์อุบลราชธานีกันครับ เราได้รับเกียรติจากคุณชาญณรงค์ ธนนาถธนชน รักษาการหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ สวนสัตว์อุบลราชธานีจะมาร่วมพูดคุยกับเราครับ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่สวนสัตว์อุบลราชธานีเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อ่าอันนี้ผมต้องเล่า background ก่อนนะครับว่าองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมสนองพระราชดำริของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งตรงนั้นน่ะเบสของโครงการนี้จะอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับและองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยก็ได้สนองพระราชดำริเรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบันโดยที่สวนสัตว์อุบลราชธานีได้มีการขอใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่าสงวนดงฟ้าหวนของกรมป่าไม้นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาพื้นที่เรื่อยมานะครับจนกระทั่งเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในตอนนั้นเองนะครับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้นำพื้นที่ป่าในสวนสัตว์อุบลทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ไร่เนี่ยเข้าสนองพระราชดำริของโครงการอพสธนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับโครงการนี้เรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบันโดยใช้พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ไร่นะครับทั้งหมดนะครับในการสำรวจเพื่อหาพันไม้ต่างๆเข้าไปจัดทำเป็นฐานข้อมูลนะครับรวมถึงการวิจัยต่างๆนะครับและเรายังมีพื้นที่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่นะครับเป็นการปกปักพันธุกรรมพืชเอาไว้เพื่อให้คงอยู่ในสภาพเดิมนะครับของป่าสงวนดงฟ้าหวนครับ
ประโยชน์และความสำคัญของโครงการมีอะไรบ้างครับ
ความสำคัญของโครงการนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเราได้เป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ดำเนินการปกปักพันธุกรรมพืชเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ป่านะครับที่มีพันธุกรรมพืชดั้งเดิมนะครับคงอยู่ไว้ให้ประเทศของเราเนี่ยต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราไม่ได้มีแค่การปกปักไว้อย่างเดียวนะครับเรายังมีการใช้ประโยชน์นะครับของพื้นที่นะครับเป็นการใช้ประโยชน์ใน เชิงอนุรักษ์นอกจากจะมีการสำรวจเป็นฐานข้อมูลทำวิจัยนะครับเรายังมีการเผยแพร่นะครับทั้งทางออนไซต์นะครับประชาชนผู้ที่สนใจนะครับหรือเยาวชนเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ได้ภายในสวนสัตว์อุบลเองนะครับรวมถึงการทำเผยแพร่ในช่องทางเว็บไซต์นะครับและ Facebook นะครับของสวนสัตว์อุบลเองนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าชมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับนอกจากนี้นะครับทางโครงการเนี่ยยังมีการร่วมมือกันนะครับกับสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลมีโรงเรียนที่เข้าร่วมของเราเนี่ยประมาณร้อยกว่าโรงเรียนแล้วก็ได้ประสานงานนะครับแล้วก็มีจัดทำเป็นกลุ่มไลน์นะครับที่คอยให้ข้อมูลนะครับแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเนี่ยต่างๆทางทางกลุ่มนะครับเพื่อที่จะให้คุณครูนะครับจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยไป นำเสนอหรือว่าให้นักเรียนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนครับ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพื้นที่สวนสัตว์อุบลราชธานี ได้ประสบความสำเร็จหรือสร้างประโยชน์ให้กับคนพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
การที่เราเนี่ยได้นำพื้นที่เข้าร่วมสนองพระราชดำริแล้วเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับชาวบ้านในทางอ้อมแทนนะครับว่าจังหวัดอุบลเองเนี่ยก็จะยังมีป่านะครับที่เป็นผืนป่าที่สมบูรณ์ใน ใจกลางเมืองทำให้เป็นแหล่งของทรัพยากรธรรมชาตินะครับให้กับจังหวัดรวมถึงชาวบ้านที่อยู่โดยรอบเนี่ยก็ยัง ได้รับผลประโยชน์ทางอ้อมก็คือจากมีการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือว่าชาวบ้านต่างๆเนี่ยที่มีลูกหลานหรือว่าตัวชาวบ้านเองนะครับเข้ามาศึกษาข้อมูลในสวนสัตว์อุบลเองก็ได้ครับ
ในอนาคตมีแผนการพัฒนาของโครงการอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของ อนาคตของโครงการอพสธเองเนี่ยนอกจากปัจจุบันเนี่ยเราได้ดำเนินการทางด้านงานวิจัยต่างๆเนี่ยหลายโครงการนะครับซึ่งเป็นผลที่ต่อยอดมาจากการที่เราสำรวจนะครับพันไม้นะครับพอทราบว่าในสวนสัตว์เรามีพันไม้อะไรเราทำเป็นฐานข้อมูลนะครับที่เป็น Big Data ของพันไม้ในสวนสัตว์จากนั้นเราก็ทำการวิจัยนะครับตอนนี้เราก็พยายามทำการวิจัยเกี่ยวกับต้นตะเคียนใบใหญ่ที่เราเป็นต้นที่เป็น endemic species นะครับที่มีเฉพาะที่จังหวัดอุบลเท่านั้นแล้วก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับเป็น endangered species เราพยายามที่จะเพาะขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ในปลายทางคือนำกลับไปปลูกคืนสู่ธรรมชาติเราก็จะพยายามร่วมมือกันนะครับสามฝ่ายนะครับระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเองนะครับของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ ทางมหาวิทยาลัย ทั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมมือกันเพื่อที่จะนำต้นตะเคียนใบใหญ่เนี่ยคืนสู่ธรรมชาติได้ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังเก็บรวบรวมพันไม้ในรูปแบบพันไม้อบแห้งนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนหรือว่าเยาวชนที่เข้ามาในสวนสัตว์อุบลเองเนี่ยได้เห็นว่าพันไม้ต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมของป่าสงวนดงฟ้าหวนเนี่ยมีรูปร่างหน้าตายังไง และเขาจะมีความตระหนักในการอนุรักษ์ต้นไม้แล้วก็พันไม้ต่างๆเนี่ยได้ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นที่สนใจได้นะครับ นอกจากนี้ในช่วงการสภาวะการโควิด สิบเก้า เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาในช่องทางอื่นๆนะครับ ที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงในการเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการอปสทได้ รวมถึงในการทำนิทรรศการที่เป็นนิทรรศการเสมือนจริงทางออนไลน์เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับประชาชนเข้าไปอีกหนึ่งช่องทางครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็อยากฝากถึงท่านผู้ชมนะครับว่าการ อนุรักษ์ พันธุกรรมพืชนะครับ รวมถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามนุษย์เราเนี่ยได้ ใช้ประโยชน์นะครับจากธรรมชาติมา หลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ มันถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องคืนความสมดุลนะครับให้กับธรรมชาตินะครับ เนื่องจากว่า มนุษย์กับธรรมชาติเนี่ยแยกจากกันไม่ได้นะครับ เมื่อขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปพอขาดความสมดุลขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิด ภัยพิบัติขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ที่เรามีภัยพิบัติพิบัติมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นผลที่มาจากการลุกลามนะครับ หรือว่าใช้ธรรมชาติที่มากเกินไป เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราสามารถอนุรักษ์ธรรมชาติได้ มนุษย์เราก็จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข คนมีความสุข ธรรมชาติมีความสุขนะครับ สัตว์ป่าก็มีความสุขนะครับ และอยากให้ทุกท่านนะครับ ก็ร่วมกันอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ ให้เป็นไปตามแนวทางที่พระองค์ท่านเนี่ยได้มีพระราชดำริให้กับประเทศไทยนะครับ ในการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ที่เป็นของไทยๆเราเองเนี่ยให้อยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
ทุกท่านคงได้ทราบถึงข้อมูลตลอดจนถึงที่มาและแนวทางการดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริ ได้เจริญรอยตามเพื่อร่วมอนุรักษ์พันธุกรรมพืชไม่เพียงแต่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับยังมีหน่วยงานต่างๆที่ร่วมสนองพระราชดำริอยู่ทั่วประเทศครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ ปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัด รายการ zootuber ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรด่านหน้าทุกท่านครับ ตลอดจนอาสาสมัครทุกหน่วยงาน เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ต่อสู้โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ กลับมาพบกับรายการของเราได้ทุกวันจันทร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อเสนอแนะประเด็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีโครงการดีๆที่จะให้พี่น้องประชาชนทางบ้านทุกท่านจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการดูแลสัตว์ป่าให้ประชาชนที่รักสัตว์และชื่นชอบในสวนสัตว์ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าเชิญชวนร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นทุนสำรองสำหรับค่าอาหารยารักษาโรคและอุปกรณ์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์สำหรับสัตว์ป่าในสวนสัตว์โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม หก ห้า ห้า แปด บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยยอดเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้